بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله พี่น้องครับ ใน ค่ำคืนนี้เนี่ยอยากจะ พาพวกเรามา ดูหนังสือเล่มนี้ แบบฝึกอ่านอัลกุรอานรอซัมอุสมานี นะ ไปดูท้ายๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยหน้าที่ หน้าที่สี่สิบ นะหน้าที่สี่สิบ เขาเขียนหัวเรื่องว่าคำที่ต้องระมัดระวังคือ ถ้าเรามีหนังสือเล่มนี้ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นการดีมากๆเลย หนังสือเล่มนี้เนี่ย ผมให้ เด็กๆอ่านหลังจากที่เขาจบเล่มห้า ก็จะให้ ซื้อหนังสือเล่มนี้มาครอบครองคนละเล่ม เผื่อ เขาได้จบออกไปเนี่ยได้มีหนังสือเล่มนี้ไว้ทบทวนอีก อีกเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนี้เนี่ยเริ่มที่ พูดถึงเริ่มหน้าแรกเลยก็คือพูดถึงเกี่ยวกับอักษร อักษรของ ภาษาอาหรับแต่ละตัวเนี่ยออกเสียงอะไรยังไง พอ มาท้ายๆเนี่ย คำที่ต้องระมัดระวัง นะ ผู้รวบรวมหนังสือเนี่ยได้ นำ จุดที่เราต้องระมัดระวังในหนังสือเล่มใหญ่ มาสรุปมามาเขียน ไว้ ท้ายๆ ของหนังสือเล่มนี้ด้วย มันก็เป็นประโยชน์กับเรามากๆเลย มันจะเป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยมันมีหลายจุดที่เราจะต้องระมัดระวังในอัลกุรอาน นะ มาดูจุดที่หนึ่ง คำที่ขีดเส้นใต้เนี่ย มันดีตรงที่ว่าถ้าเราอ่านถ้าเราลืมไปแล้วนะเขาจะมีเขียนบอกเป็นภาษาไทย ก็คือ คำที่ขีดเส้นใต้เนี่ยเขาบอกว่าอ่านว่าอีตูนีไม่ใช่อิตูนีหรืออุตูนี เนี่ยบางทีเราเผลอ เราอาจจะอ่านว่าติตูนี หรืออิตูนีหรืออุตูนีเราจะอ่านอย่างนั้น นะอิหรืออุ เราจะอ่านอย่างนั้น แต่ตรงนี้เขาบอกว่าให้อ่านอีตูนี นะ อีตูนี ตรงนี้ต้องอ่านว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัมละฮุมชิรกุนฟิสสมาวาต อีตูนีบิกิตาบิมินกับลิฮาซา เอาอาซาระติมินอิลมินอินกุนตุมศอดิกีน นะ ในกุรอานเล่มใหญ่เขาก็จะไม่มีเส้นขีดให้เราระมัดระวัง เราต้องจำเอาเอง อัมละฮุมชิรกุนฟิสสมาวาต อีตูนีบิกิตาบิมินกับลิฮาซาเอาอาซาระติมินอิลมินอิน กุนตุมศอดิกีน จุดที่สองก็คือเนี่ยเขาขีดเส้นใต้ให้เราแล้วก็อธิบายข้างล่างว่าอ่านว่าฟีฮีไม่ใช่ ไม่ใช่ ฟีฮิ อ่าก็คือเนี่ย ไอ ฮีตัวเนี้ยมียาเล็กตามหลังต้องอ่าน ต้องอ่านยาว นะ เป็นคำที่เราต้องระมัดระวังอีกคำหนึ่ง เราเผลออาจจะอ่านว่าฟีฮิมุฮาฟีฮิมุฮาแต่ตรงนี้ต้องฟีฮิมุฮา ตรงนี้อ่านว่า อัลอาซาบุยะมัลกิยามะติวะยัคลุดฟีฮิมุฮานา อัลอาซาบุยะมัลกิยามะติวะยัคลุดฟีฮิมุฮานา ระมัดระวังตรงนี้นิดนึง นะ เพราะว่าตรงจุดอื่นๆเนี่ยส่วนมากอะฟีฮีฟีฮีสั้นๆฮีสั้นๆแต่ตรงนี้มียาเล็กนั่นเอง ต่อไป ในจุดต่อไปก็คือนี่ คำที่เขาขีดเส้นใต้เนี่ยถ้าเราดูดีๆสระก็คืออัลลาไซนีนั่นเองอัลลาไซนี อ่านว่าอัลลาไซนีเขาเขียนอย่างนั้น อัลลาไซนีเพราะว่า คำที่เขาเอามาเขียนใน ในหัวข้อว่าต้องระมัดระวังก็คือส่วนมาก จะเป็นอัลลาซีนากลัวว่าเราจะอ่านอัลลาซีนา ตรงนี้อ่านอัลลาไซนีไม่ใช่อัลลาซีไม่ใช่อัลลาซีนา เพียงแต่ว่าตรงนี้ส่วนมากนั้นในกุรอานนั้นอัลลาซีนายาอัยยูอัลลซีนายาอัยยูอัลลซีนาอามานูแต่ตรงนี้ตรงนี้ในอายะห์นี้อ่านว่า وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أرنا الذين ถ้าเราดูสระก็ไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าเอามาตักเตือนกันว่า เผลอไปไปอ่านว่าอัลลซีนาไม่ได้ รับบานาอารินัลลซัยนิอัฎลลานา นะจุดสุดท้ายไม่ไม่ใช่อีกสองจุดเลย แล้วก็ มาอ่านก็สักหน้าหนึ่งนะหน้าที่สี่สิบ อันนี้ก็คือคอลีไดนิฟีฮาเนี่ย ส่วนมากเราจะเจอว่าคอลีดีนะฟีฮาแต่มีอยู่อายะหนึ่งด้วยที่อ่านว่าคอลีไดนี่มันก็ไม่ได้แปลกอะไรตรงไหนหรอกสระก็มีอยู่แล้วแต่เพียงเพียงแต่ว่า ส่วนมากเราเจอว่าคอลีดีนะแต่อันนี้อ่านว่าคอลีไดนี่ มีสระกำกับไว้เรียบร้อยแล้ว فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها จุดสุดท้ายก็คือ เนี่ย มีนูนเล็กๆอยู่มีนูนดัมมะ แล้วก็มีนูนเล็กๆที่ไม่ได้เป็นเป็นอักษรที่มาต่อกับ กับอักษรนูน นะ ตรงนี้อ่านว่าอ่านว่านูนนวง แล้วก็ยิล อ่านนวงแล้วก็ ยิล وكذلك ننجي المؤمنين وكذلك ننجي المؤمنين อ่านเป็น นูนเจอกับนูนสุกูล แล้วก็นูนสุกูลตัวเนี้ยมีมีจีมตามหลังก็เป็นฮุกุมอิคฟาพออิคฟาก็ต้องหน่วงเสียงوكذلك ننجي المؤمنين นี่คือ สี่ห้าจุดที่ เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังเวลาเราอ่านอัลกุรอานเล่มใหญ่นะ แล้วก็มีอีกในในหน้าถัดไปซึ่งเราจะได้ต่อในตอนต่อไปอินชาอัลลอฮฺบิลลาฮิตตอฟิก วัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์